เดี๋ยวนะ ที่ผ่านมาเราขอโทษนะ
ขอโทษเรื่องอะไร
ก็ ที่ล้างหน้าเราไม่ปิดน้ำทิ้งขยะไม่เป็นที่
เอ้า ได้แล้วเหรอ
ได้ได้
หรอก็ดีแล้วเออ เออแล้วทำไมใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้ามาทำไมอะ
พร้อมเตะบอล
แต่ว่าที่ไหน
ที่โรงเรียน
ทิ้งขยะอีก
เฮ้ยสำนึกแล้วกลับตัวกลับใจ
อ๋อดีแล้ว อืมบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยอะเอ็ม
อืมใช่ดีดี
ปะ แบบต้นไม้เยอะมาก
ใช่ต้นไม้เยอะเยอะเยอะ
เขียวมาก
เยอะเลย
อืม
อืม
อยากให้โลกเป็นอย่างนี้ตลอดไปอะ
เราก็อยาก
ถ้าคนเราช่วยกันนะ ก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ายิ่งทิ้งขยะกันเยอะนะไม่ช่วยกันประหยัดอย่างเงี้ย
แน่ ใช่ใช่
โลกก็ต้องร้อนแน่เลย
ใช่ใช่
ดีนะตอนนี้บรรยากาศดีมาก
แน่นอน
อืม
แล้ว
เดี๋ยวไปไหนกันต่ออ่ะ
เนี่ยแหละเดินปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ไหนอ่ะ มีพี่ไก่ด้วยอ่ะ
อืมใช่ใช่ หืม
น้ำมีอะไรจะบอกเว้ย
บอกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวตามดูแล้วกัน เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
อืม อ่า
เอ็ม
หืม
สัญญาแล้วนะ
สัญญาว่าอะไรเอ่ย
จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอีกอะ
อ๋อได้ครับสัญญา
จริงเปล่า
จริงจริง อ่ะ ก็ไป ไปไหนไปไหนไป
กลับยัง
ครับไปไป
ก็
ไป ไปไหนดีเนี่ย
ไม่ถูก
เฮ้ยลืมขวดน้ำ
คิดได้ ไกด์มาทำอะไรอ่ะ
อ๋อมาเดินเล่นแถวนี้
อ๋อ พาหมาไปเดินเล่นเฉยๆ
แม่ง
ไอ้
นะ วิธีลดโลกร้อนของน้ำคืออะไร
ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะ เอ็มล่ะ
ปลูกต้นไม้
แล้วไง
ไม่ทิ้งทิ้งขยะให้เป็นที่
เป็นที่ยังไงอ่ะ
ก็ ทิ้งใส่ถังขยะ
หรอ ดีมาก
เคยเพ้อรำพันฉันรักเธอ
อ่ะครับ วันนี้เรามาลดโลกร้อน
หัวใจไม่มีใครมาเทียบ
ใช่ครับ
คุณเงี่ยมมีอะไรบอกมั้งครับลดโลกร้อนวันนี้
เปรียบรักเราเล่น
อ๋อแล้วก็อันดับหนึ่งเลย
เป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้
ช่วยกันปลูกต้นไม้เพราะตอนนี้ต้นไม้ขาดแคลน
ใคร
แล้ว
ขาดแคลนไปอีสานดีครับ
รักเธอมันต้องฉัน
ต้องครับ
โอ้
นั่นเอง
ย
อ่าแล้วคุณไกด์มีวิธียังไงครับ
อยู่ใกล้เธอได้ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิต
นี่ครับวิธีของผมเด็ดมาก
ครับ
อยู่ที่กลางดวงหทัย
คอมครับอย่าเปิดคอมโดยที่ไม่ใช้งานเป็นเวลานานครับ
เราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรัก
ครับ
หากเรารู้จัก
รักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉัน
เปิด สักแป๊บหนึ่งแล้วก็รู้จักใช้ครับ มันก็จะ เกิดประโยชน์แล้วก็โลกไม่ร้อนด้วยครับ
อ้าวครับอย่างนี้ก็คือมันเป็นวิธีลดโลกร้อนอีกวิธีหนึ่งนะครับ
จะรักรัก
อ่า มีอะไรครับ มีอะไรครับ
เออก็ใช้ถุงพลาสติก เราไม่ใช้ถุงพลาสติก คือให้ใช้ถุงผ้าแทน
เฮ้ยแถวบ้านผมไม่ใช่ถุงพลาสติกท้องกันเต็มหมู่บ้านเลยครับ
เฮ้ยน้ำมันถุงยาง
ใครเคยเพ้อรำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ใครรักเธอมันฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอได้ไงที่รัก